ต้นเยลลี่ถูกจัดลงตะกร้าเพื่อเดินทางไกล ได้บ่อยยิ่งขึ้น ตะกร้าใบเล็กอาจใส่ได้กระถางเดียว ตะกร้าใบใหญ่ใบนี้ใส่ได้ถึง4กระถาง เดินทางไกลอบอุ่นเลย
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน ช่วงนี้ย่าย่ายังคงง่วนอยู่กับการแพ็คกระถางต้นเยลลี่นะคะ การแพ็คกระถางหาก1ต้น1กระถาง ค่าการเดินทางจะสูง หากเราสามารถรวมหลายๆกระถางมาอยู่ใน1เข่งหรือ1ตะกร้า ค่าเดินทางก็จะลดลง ทำไมผู้ส่งต้นไม้จึงบอกว่าต้นแรกเท่านี้ แล้วบวกเพิ่มอีกนิดอีกหน่อย เพราะว่าพอบวกเพิ่มหมายถึงต้นไม้มาอยู่ในกระถางรวมกันนะคะ พอรวมกันน้ำหนัก เวลาชั่งน้ำหนัก การคิดราคาการเดินทางก็จะถูกลง ซึ่งทำให้ผู้รับไม่ต้องจ่ายราคาสูงจนเกินไป ผู้ส่งก็ไม่ต้องเข้าเนื้อมากมายนัก พบกันครึ่งทางค่ะ ต้นเยลลี่ก็ยังคงเป็นพระเอกของสวนอยู่นะคะ หากต้นสูงยาวเกินไป การแพ็คก็หลายขั้นตอนค่ะ เพราะตะกร้าต้นไม้เดินทางไปทั่วประเทศไทย บางครั้งก็มีการ กระทบกระทั่งกับตะกร้าอื่นนะคะ ก็ต้องแข็งแรงพอที่จะไม่ให้ลำต้นเขาหัก หรือเกิดความเสียหาย ผู้รับก็จะได้พึงพอใจในสินค้าที่ได้รับค่ะ และในสภาพที่ยังปกติอยู่ ทดสอบด้วยการตะแคงและเขย่าก่อนว่าจะล้มไหม ใบเยลลี่มีคลอโรฟิลสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีประโยชน์กับร่างกายมากมายค่ะ บ่อยเลยที่ต้องนำใบมาขยำเพื่อนำมาทานนะคะ ใบนี้พิเศษก็คือใบแฝดค่ะ ใบแฝดเป็นรูปหัวใจสวยงามมากค่ะ จนต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็คือเก็บไว้ในคลิปนี้นั่นเองค่ะ นำใบเยลลี่ล้างให้สะอาด วางในภาชนะ ที่สามารถกักเก็บน้ำได้เวลาเราขยำนะคะ เติมน้ำต้มเดือดหรือน้ำอุ่นจัดลงไป ราดลงไป ให้พอปริ่มๆกับใบนะคะ ไม่ต้องใส่ไปเยอะก่อน ขยำลองดูว่าร้อนเกินไปไหม หากร้อนเกินไปก็เติมน้ำอุ่นๆเพิ่มเพื่อให้ลดอุณหภูมิที่สูงค่ะ หากพอขยำได้ก็ให้ขยำไปแบบนี้จนกว่าใบจะเละ ใบเยลลี่จะค่อยๆนิ่มขึ้นนะคะ ก้านใบก็จะนิ่มขึ้น เส้นใบต่างๆก็จะอ่อนตัวลง ใบก็จะลดจำนวนลง ดูว่าใบน้อยลง ที่จริงใบเขายุบตัวลงค่ะ แล้วเละแบบนี้ ขยำต่อไปอีกระยะหนึ่ง เห็นไหมคะ สีเขียวคลอโรฟิล สีธรรมชาติเลยค่ะ ช่วงที่ขยำอยู่จะรู้สึกมีความเมือกลื่น เหมือนกับมีแป้งมันปนอยู่นะคะ หากไม่ใส่ถุงมือจะทำให้นิ้วทั้ง5ติดกันค่ะ เวลาขยำใบเยลลี่ต้องใส่ถุงมือนะคะนำไปกรองโดยเอากากของใบไม้ออกค่ะ อาจจะกรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้ หรือใช้กระชอนตาถี่ๆก็ได้ค่ะ แต่หากเรากรองด้วยผ้าขาวบางที่เป็นถุงกรองแบบนี้ ก็จะสะดวกเวลาบีบเอากากของใบไม้ออกนะคะ ก็จะบีบได้ง่าย หากเป็นกระชอนเราต้องนั่งขยำและปั้นขึ้นมาเป็นก้อนทีละก้อนค่ะ หากเป็นอย่างนี้ใช้ตัวกรองแบบนี้นะคะ แค่บีบลงไปน้ำก็จะไหลไปทางก้นถุงผ้าค่ะนำน้ำเยลลี่ที่ผ่านการขยำด้วยน้ำอุ่น ไปใส่ภาชนะเพื่อทำเป็นวุ้นเยลลี่ แช่ตู้เย็นประมาณ 3-4 ชั่วโมง นำมาตัดเป็นชิ้นพอคำ ทานเพียวๆอย่างนี้ก็จะได้รสชาติ original ซึ่งอร่อยค่ะ หรือหากไม่เคยชิน รู้สึกว่ารสชาติเป็นธรรมชาติเกินไป ได้กลิ่นคลอโรฟิลมากเกินไป ก็ผสมน้ำหวาน กะทิ หรือเพิ่มน้ำแข็งอีกได้นะคะ เอาไปปรุงรสตามใจชอบค่ะ มีต้นเยลลี่1ต้น ปลูกลงกระถางหรือปลูกลงดินก็ได้นะคะ เหมือนกับได้ของเล่นชิ้นใหม่ เพราะเด็ดใบมาทำน้ำเยลลี่ หรือทำวุ้นเยลลี่ หรือทำขนมเยลลี่ และแต่เราคิดสูตรคิดเมนูกันเอาเองเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ บางครั้งย่าๆก็จะทานเพียวๆ โดยเติมน้ำอุ่นลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ให้เจือจาง อย่างนี้ก็อร่อยค่ะ ทานแทนผัก มื้อไหนที่ไม่ได้ทานผัก ก็นำใบเยลลี่มาปั่น แล้วก็ทานแทนผักเลย มีเพียง1ต้นหรือ2ต้นก็ได้ ต้นไม้จะได้เป็นเพื่อนกัน สามารถเก็บใบได้ทุกครั้งที่เราต้องการจะเก็บมาใช้นะคะ หากเรามีต้นเองอยู่ที่บ้าน ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย